ครับบรรยากาศถนนสามศูนย์สี่ นะครับช่วงลง เขานะครับจากปักธงชัยมามุ่งหน้าสู่กบินทร์บุรีนะครับ ขาเข้ากรุงเทพนะครับเข้ากบินฉะเชิงเทรากทม นะครับชลบุรีครับยังแน่นอยู่นะครับหนาแน่นเลย เนี่ยครับเป็นบริเวณที่ ผมนะครับต้องพาเด็กนักเรียนนะข้ามถนนตรงเนี้ย ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีทางข้ามไม่มีสะพานลอย นะครับเพราะว่าโรงเรียนอยู่ห่างจากถนน นะ ร้อยกว่าเมตรนะครับร้อยห้าสิบเมตรได้อ่า ไม่สามารถ ที่จะตั้ง ป้าย คนข้ามถนนแล้วก็ทางม้าลาย สร้างไม่ได้เพราะไม่ใช่ทางข้ามตรงนี้ไม่เข้าเกณฑ์ว่างั้น นะครับลำบากมากแล้วตรงนี้พี่น้องอันตรายด้วย นะครับต้องพานักเรียนข้ามถนนเนี่ยทุกวันเลย นะครับ โรงเรียนบ้านทับลานนะครับอันนี้มีหลายโรงเรียนครับที่เป็นแบบเนี้ยนะครับที่ไม่มีทางข้ามไม่มีเจ้าหน้าที่ใดๆทั้งสิ้น นะเพราะมัน โรงเรียนอยู่ห่างจากถนนครับ นะครับไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ ก็ต้องเสี่ยงทุกวันครับคุณครูต้องเสี่ยงมาส่งนักเรียนข้ามทุกวัน นะครับ เพราะผู้ปกครองแต่ละท่านก็ไม่ได้มารับลูกนะครับลูกต้องข้ามถนนเองทุกวันตรงเนี้ย ก็ค่อนข้างอันตรายมากเลยนะครับ เนี่ยครับ นะ ไม่รู้จะทำยังไงครับพี่น้องนะครับเนี่ย ต้องเสี่ยงชีวิตทุกวันแหละครับนะครับถ้าเด็กเป็นอะไรมาผมก็ซวยนะครับเนี่ย นะคุณครูก็ซวยเลยนะครับ ขาเข้าไปอยู่ในตารางแล้วนะครับ ถ้าลูกเขาเป็นอะไรขึ้นมานะ เนี่ยอันตรายอยู่นะครับมาส่งทุกวันเลยครูเวร ครูเวรประจำวันต้องพาเด็กนักเรียนมาส่งข้ามถนนเนี่ย สิบกว่าคนทุกวันข้ามไปฝั่งโน้น นะครับ นี่เป็นโรงเรียนของผมอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับผมเดินเข้าไปนี่ครับ นู่นครับ ประมาณเกือบสองร้อยเมตรได้นะครับ เขาถึงไม่สร้างทางข้ามให้ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผม มาส่งเด็กข้ามไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ชมบรรยากาศไปครับผม นี่แหละครับถึง ไม่มีทางข้ามไม่มีอะไรเพราะโรงเรียนอยู่ไกลครับ ห่างจากถนนเกินไปแต่นักเรียนต้อง ข้ามไปหมู่บ้านฝั่งโน้นนะครับมันก็จำเป็นอยู่นะ นะครับกฎหมายเราก็ไม่อนุมัติให้ทำทางข้ามตรงนี้ ฝากไว้ด้วยครับเท่านี้ก่อนเดินกลับโรงเรียนครับ สวัสดีครับ